วันหนึ่ง ขณะทำงาน ความตายถูกชายคนหนึ่งดูหมิ่น ปรากฏว่าชายตรงหน้าเขายังไม่ตายทำให้ความตายรู้สึกอับอาย เธอมองไปที่นาฬิกาทรายบนมือ และเห็นว่ายังเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีก่อนที่ชายคนนั้นจะตาย ชายคนนั้นกำลังจะตายเพราะขาดน้ำกลางแดดร้อนจัด แต่เพราะความตายสามารถมองเห็นอนาคตได้ เธอจึงไม่ตกใจ เธอทำอะไรไม่ได้นอกจากรอให้เวลาหมด เธอจึงลดเคียวลง นั่งบนหีบสมบัติและรอเวลา แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เธอก็เริ่มเบื่อ เธอเปิดหีบสมบัติออก แต่ชายที่นอนหมดแรงอยู่รีบปิดหีบแทบหนีบมือความตายทำให้ความตายโมโหมาก เธอจึงลากชายคนนั้นออกไปจากหีบ ภายในหีบมีทองคำและอัญมณีเต็มไปหมด ชายคนนั้นพยายามฝืนลุกขึ้นเพื่อหยุดเธอ แต่สุดท้ายก็หมดแรงล้มลง ความตายหยิบเหรียญทองขึ้นมาพิจารณาอย่างตั้งใจ จากนั้นเธอก็โยนมันอย่างกระทันหัน ฝีมือการขว้างของเธอไม่เลวเลย การขว้างเบาๆติดต่อกัน5ครั้งดูสนุกไม่น้อย ความตายเริ่มหยิบเหรียญทองจำนวนมาก แล้วขว้างมันลงน้ำอย่างเพลิดเพลิน เมื่อเห็นทรัพย์สมบัติที่ตนหวงแหน ถูกโยนเล่นเหมือนของไร้ค่า หัวใจของชายคนนั้นก็เจ็บปวดอย่างถึงที่สุด